แต่ซอยนี่มึงเวิร์ดรวยเลยไอ้ผม เอาแต่มึงแล้วมึงเอาเหรอ เออ พี่นุ้ยจึงเอาอีกแล้วแบ่งกันยังไง ไม่รู้ผมก็แรงคนแล้วดิ แรงแล้วนะแต่ว่ามึงแกว่ากูอยากเอาเหรอ อยากมาเอานุ่มๆนู่ มึงเอาเอานะ เปรอ กูเสียดายจริงด้วยมึงเลยอ่ะโย ถ้าบอกกูได้เมียแล้วมึงจริงอย่าร้องนะเจ๋งมึงกันนะว่าไม่ใจเกณฑ์กูกัน กูได้บุพเพสันนิวาส ก็มึงงงอย่างนั้นกันนั้น เออ ไอ้ได้เจ๋ง มึงร้องก็ว่ามึงดีอ้วกกันแน่เดี๋ยวกัน กูที่ได้อ้วนเนื่องจากใจเหตุว่ากูดีใจว่า มึงอยากกูได้เมียรวยไปแล้ว ไอ้ถึงร้องเสียใจว่ามึงได้เนี่ย ไม่เพื่ออย่างเออมึงกูก็ให้กับรถกู นั่งยักษ์ทำไม กูเอามึงนี่ กูไม่เอาหรอก ไม่เอากูปรำไม่กี้ตั้งป้าตัวเดียวใจ มึงจะปรำกูอย่าบอกกูปรำจริง กูไม่เอาไม่เอาไม่ได้กูจูบออกไป ไอ้สัตว์ ว่าก็ไอ้สัตว์นะว่ามึงอะดิอ๋อว่ามึงไม่ปลื้มแต่ว่ากูเจ็บอ๋อ แล้วน้อยกันแล้ว ไม่เอาไหนนะกับกูกูไม่เอา บอกรอตายนางยักษ์ กูบอกรักมึงไม่ทนนี่กูทนไม่ไหว เสียแรงรักยักษ์ที่ป่าไพร เกิดน้อยใจกูจะพรำ โหตำเมีย แขนแจ้นแขนต้องพรำเสียให้ได้ กูเหี่ยวมึงไม่ให้ ไม่ยอมเสีย กูเที่ยงดังจะพรำงอตำเมีย มาก็เคลียเคียงกู อยู่ในป่า ว่าพรังจักปายันเตโพไอ ว่า ขึ้นมาได้โอมงานดันกาตา ลูกพระคำที่มีโยโพไอมา ขึ้นมาว่าเพราะมีเดช นี่กูไรเวทบน ล่วงพอคูณพอตัวใจวัวโต ตั้งลูกคำที่มีโย ที่พอให้มาไล่อน นู่นุยว่าพรัง รายเวทบนและป้าตนวิ่งป้าเตียงมึงเชียงไงตีโอ้ เหตุผมวิ่งแล้วกันแล้วยายกูรบ ได้เรื่องบ่ที่กันแล้ว โอ้ ว่าไง องค์ชายรอตรงนี้เดียวไปยัง นางยักษ์ทำไมกว่าใจอันนี้แต่งงานกับยักษ์กันแล้ว แต่ตอนนี้นางยักษ์รู้ว่าเจอกันทำไมกว่าใจก็มีปาระ ไม่อะไรคือกว่าใจมี จำปาราตีกองอยู่ตรงนู้นตรงกลับไปห้องก็ไปดิ อย่าช้าเชิญกับกว่าใจตอดเกลือกิ้วแล้ววิ่งเลย ทำไมอยากอนุญาตแล้วหันเหลอกลับ ผมลาก่อนไปเลยไม่ต้องลาไปตั้งกวนแล้ว ทีนี้ผมก็ต้องไปกันไม่ได้ แล้วซอย <laughs> มึงต้องอยู่เป็นตัวประกันที่นี่ แต่ถ้ากว่าใจไม่มามึงตายช่วยกูที่เห็นเหยียดผม